เรื่องู้สาวขาแห้งไว้ชีวิตนอนที่บ้านไกลดี่สุดเมืองตนาสมบูรณ์บาทซอนซอนพระซอนพระอนพระมากินนำงูน้ำส้าพิมพส้าพิมพิมสนกพอแล้วนอนนี่นะอายูประถือแฟงไหมงโมวานฮะนี่นอกม้าเนาะตอกการท้ายไม้เล่อๆสนใจจะติดต่อว่าแอปเบอร์เก้า ก้าวไปโดดบค้ายเขาบุเนาะนีมาเนาะีเลี้ยงฟีเลียงฟีเออเนอเอคางร้ายวันนี้มากกาแปเนาะนี่เนาะเาแปะใสงคนนี่นมากินบุญบาทเนาะบุญบาทอยู่เมืองเมืองสนามสมบูรณ์แข้งจัประซักตุ้มกราอยก็มาเขาแน่หน่อยนี่นะวเนาะ มันกับมันกับมักมวนเพื่อนเลยเดี๋ยวคอยหมุนทีก่อนนะคอยหมุนยางเดียวไก่สีดำแต่จ่อหนะนะเป็นยังไงนะเขินเขินอายวะเขินอายจบว่าผ้ามูจะมา ม่อด้ทุกคนไากินกินมะเอ้อมะเอ้ยเดีวไงหนู